อาสาสมัครเทคโนโลยีหรืออสอทอตัวช่วยด้านเทคโนโลยีสำหรับชาวราพ้าวชาวราดพ้าวได้อะไรจากอสอท1เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจสำหรับการประกอบธุรกิจรายย่อยในชุมชน2เพิ่มตัวเลือกให้กับผู้บริโภคและได้สนับสนุนผู้ค้ารายย่อย3ส,สร้างงาน สร้างโอกาสสำหรับแรงงานและผู้ประกอบการในเขตราชพาวในปัจจุบันองค์ความรู้เกี่ยวกับดิจิทัลเป็นปัจจัยสำคัญในการชใช้ชีวิตในมิติต่ตางๆเช่น 1. การรัการษาสิทธิ์และผลประโยชน์จากรัฐ 2. การประกอบธุรกิจและขยายโอกาสทางธุรกิจ เช่นการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ 3. ปัญหาเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจและเข้าถึงเทคโนโลยีมีผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่มีไรายได้น้อยและประชาชนสูงอายุดังนั้นกรุงเทพมหานคร จึงพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครเทคโนโลยีหรืออสอทอเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางด้านดิจิทัลของประชาชนให้แต่ละชุมชนในเขตราดพ้าวเช่นการช่วยเหลือประชาชนและผู้สูงอายุในการลงทะเบียนรักษาสิทธิ์ต่างๆของรฐัฐ การช่วยพ่อค้าหาเปรี้แผงรอยในการเข้าถึงตราดออนไลน์การช่วยคนขับรถในการเข้าถึงแพลตฟอร์มรับงานขับรถออนไลน์การช่วยแรงงานฝีมือในชุมชนเข้าถึงแพลตฟอร์มหางานและการเก็บข้อมูลต่างๆการเก็บข้อมูลผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน การช่วยเหลือคนในชุมชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุในการใช้บริการทางแพทย์ทางไกลการช่วยเหลือคนพิการในการลรงทะเบียนบัตรคนพิการให้เข้าถึงสิทธิ์ของคนพิการที่มักจะต้องมีบัตรคนพิการในการยืนยันตัวตนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอาสาสมัครเทคโนโลยีหรืออสอทอในเขตราชพฤ้ากันนะคะ